สวัสดีครับ วันนี้ก็ พามาเยี่ยมชมสวนนะครับ เดี๋ยวตั้งมีดดีๆ เดี๋ยวลูกโดน มีดตัวนี้กับ จอบตัวนี้ผมใช้อยู่นะครับ ใช้ดีครับ ไปหาเอาเองครับใน Shopee Lazada ครับ มาเล่าให้ฟัง ตอนแรกๆผมไม่มีอะไรคุมหน้าดินเลยครับ มันเกิดอาการแบบว่า แห้งนะครับ มันแห้งมันก็คือจะตายอ่ะผมก็เลยเอา กิ่งไม้มาใส่ครับ ลูกเล่น หญ้าเอาหญ้าคุยเข้ามา คุยลงไป ตัดกิ่งไม้อะไรทำ ก็เริ่ม ดีขึ้นกว่าวันก่อนๆครับ เพิ่งทำเมื่อไม่กี่วันนี้ครับ อันนี้หนักเลยให้ดู อันนั้น ไผ่ยักษ์ น่านครับ ยักษ์น่านตัวนั้น ตรงนี้น่าจะเป็น ซางหม่อนนะครับโอ้โหซางหม่อนนี่ก็ใบ คือลักษณะที่เราไปซื้อกิ่งพันธุ์อย่างเงี้ย หญ้ามันก็กับไผ่เนี่ยมันก็คือตระกูลเดียวกันนะครับเป็นหญ้าเหมือนกัน ดูแห้งดูอะไรมาเลยดู แต่ดังพ่อทำคลิปอยู่ลูก นี่ แห้งหมดเลย แห้งหมด ลักษณะใบมันแห้งหมดเลยครับแล้วก็ โหมันก็ทนเหมือนกันนะ เล่นไม่เล่นไม่เล่น ดู แต่อันนี้ ตอน มันจะเล็กมันจะเหมาะ แต่การส่งแล้วก็กว่าจะโตนะครับ แต่อันนี้จะเป็นเหมือน รากมันถอนมา อันนี้ ไผ่เลี้ยง ขึ้นเลยเห็นไหมฮะเห็นใบไหม เนี่ยใบมัน เหมือนหญ้าเลยดู ต้นมันเขียวมากเพราะมันมีตรงนี้ คอยช่วยเหลือครับ เข้าไม้เดี๋ยวหล่น ตรงนี้คอยช่วยเหลือครับ แดดมันมาตรงดงหญ้าเนี่ยมันชอบร่มๆนะครับ ด้วย ปัจจัยก็คือ ร่มด้วยร่มรื่นก็คือโตเร็วแล้วก็ ไม่ได้เป็นกิ่งตอนมาถ้ากิ่งตอนอ่ะ ให้มันโดนแดดอย่างเงี้ยถามว่ามันดีไหมมันดีเราก็ต้องรีบคุมเลย เป็นการทรมานมัน ว่ามันจะทนได้ไหมยังไงผมก็ไม่รู้นะถ้ามันรอดมาถ้าบางคนไปสุ่มเลย ก็จะดีกว่านะอาจจะรอดเลย นี่ผมไม่ได้สุ่มมา เนี่ยผมก็คุยหญ้ามาโดยใช้เคียวอ่ะคุยมา คุยลงไปที่ตลิ่งครับ เอาไปทำกันได้นะครับ ผมก็จะให้ดู ว่าผมใช้ หญ้าทำอะไรมั่งครับ หญ้าเนี่ยผมเก็บเกี่ยวเข้ามา ผมไม่ใช้ยาฉีดหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรเลยนะ แต่ถ้า วันหนึ่ง <laughs> ถ้า มันมายุ่งกับทุเรียนผมก็ ต้องมี แบบว่าเอาโรยโคลนให้มัน ไม่สามารถกินได้นะนี่ก็เป็นสวนสนุกของลูกผมนะ มาแล้วครับ
ก็กินมาม่ามันไป แต่ว่า เราก็มานั่งตรงนี้
เนี่ยหญ้าผมก็ ทับหน้าดินมาครับแบบนี้ พอผม มาเปิดดูนะครับก็ หน้าดินดำๆก็เกิดครับ ผมเผาไปรอบนึงแล้วก็เคยเผารอบนึงแบบ เผามันก็ได้ขี้เถ้าไงแล้วก็ปล่อยให้มันลุกมันก็ขึ้นเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็ขึ้น เป็นกระถินตรงนี้แหละกอกระถินตรงนี้ฝั่งเนี้ย เป็นกอกระถินแล้วก็ ฝั่งนี้ก็เป็น หญ้าเนเปียมันก็ขึ้นเอง ตรงนี้มันก็มีกล้วยอยู่กอเดียวผมก็มา เพิ่มครับแฟนผม ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ หญ้าเนี่ยผมคุย ดึงมาใส่โคนนะครับ อันนี้ผมก็จะถมอยู่เพราะว่าผมมีหน่อกล้วยบีบีตั้งใส่ไปนี่มือกล้วยเล็กๆนะ มะพร้าวนั่นนะ
นี่จะมา ตรงนี้นะ
ตั้งทรงขึ้นมาแล้ว
มัน
ต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อนมันก็เลยโตขึ้นเร็ว
เร็ว แล้วมันวิ่งไปตรงนู้น
สนะ
มันวิ่งไปตรงนู้นนะ
ตรงนี้จะเย็นมากครับ อากาศจะเย็นปลูกส้มได้ ผมก็ขุดหน่อกล้วยไปตรงนี้แหละ ยังไม่ได้ถมเลย เลี้ยงไว้เดี๋ยวเอามาเอาอีก ต้นนี้ก็น่าสนนะเนี่ยเดี๋ยวปลูกตอนเย็น มะพร้าวนี่ต้นนี้ต้นเล็กนะครับมันก็ยังไม่ตั้ง ต้องช่วยมันหน่อยอันนี้ผมตั้งให้มันเลย กลัวมันตายสั่งมาต้นเดียว มะพร้าวต้องหันที่ไปทางที่ตะวันออกนะครับมันเป็นเหมือนกับว่า มันจะชอบแดดเช้านะมะพร้าว ต้นไม้มันมีเขาเรียกว่าอะไรมันมีเทคนิคการ จะไม่เจริญเติบโตก็คือ เตาอยู่นี่ลูก มันมีอะไรพัฒนาการของมันก็คือถ้าเราให้น้ำมากเกินไปมันก็จะหลับเลยก็คือเหมือนต้นทุเรียนมันจะหลับมันจะไม่เจริญเติบโตเลยครับ คือมันรอจนน้ำลดนะครับ พืชแต่ละชนิดเราต้องศึกษาเอานะครับ ถ้าเราให้น้ำน้อยมันก็จะเหี่ยวนะครับทุเรียน แต่ตอนนี้ผมก็กำลังศึกษาเหมือนกัน ตรงบริเวณนี้เย็นมากเลยผมลง ตรงเย็นๆเนี่ยผมลงมะนาวแป้นมานะครับนี่ครับ กับตรงนู้นต้นหนึ่ง เข้าไปดู ย้อนไปไหนลูก จะกลับแล้วเลยลูก จะกลับก็กลับไปได้กลับไปหาแม่ นี่มะนาวมันไม่ค่อยชอบแดดแรงๆนะนี่เห็นนะ ฝั่งนู้นแดดแรงใบหงิก แดดแรงแดดทางตะวัน แดดทางตะวันตกครับ ตอน เช้าแดดมันจะไม่ค่อยร้อน ต้นไม้มันชอบ ไปไหนลูกไป กลับบ้านแล้วเหรอ ย้อน นี่ครับทุเรียน ผมก็เพิ่งดูเมื่อเช้านี้นะมีคนมาบอกวิธีการปลูกนะเขาบอกว่า ให้ใบเขียวๆเนี่ยค่อยมาลง ต้นนู้นยังใบอ่อนอยู่เลยอันนี้มูซังคิงนะครับมูซังคิง พูดถึง ต้นพันธุ์มันก็สู้แดดดีนะเนี่ยปกติผมทำรากมันขาดด้วยนะ มันไม่ขาดหรอกแบบว่าการชำอ่ะการทำขึ้นมาเขา มันมาด้วยแกบ ผสมเนี่ยมันมีโอกาสแตกสูง แต่ถ้าเป็น ดินเหนียวๆเลยมันจะไม่แตกครับต้นพันธุ์ อนุ มีดินเยอะกว่า แต่ ยอดครับอ่อน ผมก็ปลูก มั่วๆของผมนะ ย้อนกลับยัง พ่อไปแล้วนะ กลับยังวะย้อนเมื่อกี้เดินอยู่ ย้อน อันนี้เป็น พอดีดูลูกอยู่นี่อันนี้ เห็นไหมใบมันจะอ่อนนะครับปกติเขาจะให้เลี้ยงให้มันใบมันเข้มก่อนนะครับ แต่ผมไม่รู้ผมเพิ่งมารู้เมื่อเช้านี้ แต่ ดีตรงอย่างหนึ่งปลูกตรงนี้ ดีระดับหนึ่งปลูกนี้คือตอน แดดแรงมันก็มาครับ แดดแรงมันก็บังให้ต้นนี้ ปลูกมั่วๆครับ แต่ว่ามันเป็นเทคนิคนะผมว่าถ้าปลูก โดนแดดทั้งวันนี้ก็ไม่ไหว ไอ้นี่ก็สู้แดดดีนะครับตัวเนี้ย ซื้อคนละที่กันนะครับเพื่อเอามาทดลองดู ทดลองนะครับ ก็วันนี้ก็บรรยากาศ ก็ประมาณนี้ ต้นกล้วยก็เอามาฝักเลี้ยงนะครับฝักเลี้ยงมันหน่อย ฝักคือให้มันชุ่มชื้นอะแต่ว่า มันจะมีปัญหานะเราต้องหาราที่กินราอีกทีหนึ่งก็คือชื่ออะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวถ้ามาซองมาแล้วเดี๋ยวให้ดูนะครับ
สิคอ
ไปกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน เป็นสวนสนุกของลูกไปแล้วครับ ที่นี่ นี่เล่นบนบกก็ยังสนุกขนาดนี้นะครับโอ้วิวเป็นไง ผมเอามันยึดหน้าดินไว้ก่อน ยังมีด้านล่างอีกนะผมไปลง ขี้เกียจเดินลงไปผมลง ต้นจิกน้ำนะครับพอทีนี้มันจะแพร่ลงเนี่ยได้เก็บยอดขาย ต้นจิกน้ำลงไปเก็บยอดได้ ยอดขาย มันเป็นพืชสะท้อนน้ำสะท้อนบกแล้วมันพืชมงคลนะครับ ก็ลองหามาปลูกกันดูนะครับผมก็วันนี้ก็ผมก็ขอจบคลิปนะครับ หลังๆผมมาทำด้านนี้นะครับด้านนู้นก็ทำนะครับเดี๋ยวค่อยเอาให้ดูครับ จะ พยายามทำให้ทุเรียนมันรอดแต่ก็ไม่ ก็คงจะรอดเพราะมันอยู่ติดใกล้น้ำนะ ถ้ามันไม่รอดก็คง ต้องรอดูด้านนี้ครับถ้าด้านนี้ไม่รอด ต้องดูว่า มันต้องการอะไร แต่เราก็ระวังเชื้อราไว้แค่นั้นแหละ ถ้ามันชื้นจัดมันจะเกิดเชื้อรา เชื้อรามันก็มาจากกล้วยแหละ กล้วยมัน เราก็เอาราดีกินราไม่ดีไงแค่นั้นเองไปหามา อะไรชื่ออะไรสักอย่าง เนี่ยไอ้ต้นส้มมันไม่ชอบแบบนี้นะ ใบมันจะ มันจะแห้งๆเงี้ยข้างนี้นะ โอเควันนี้มีประมาณ3ต้นตรงนี้ไปปลูกนู่นหมดละ ต้นส้มอ่ะตรงนี้น่าจะไม่รุ่ง